สวัสดีครับผมตาครับ ต้า มหาชนฅนกันเอง หวัดดีปีใหม่ครับขอให้ร่างกายแข็งแรงแข็งแรง วันเวลาเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย สิบห้าวันยี่สิบวัน วายนานกันลูกหลวง มาถึงสวนแล้วไม่ต้องพูดอะไรมาก ลุยกันเลย คนตัดปาล์มครับ ชอบทำงานที่สูงสูง อยู่สูงกระซอยลงมาเกี่ยวลงมาเกี่ยวลงมาหนักเหนื่อยไม่มีปัญหา สู้เต็มที่ใจเกินร้อยไม่ต้องพันรนา ทำหน้าที่ทำเต็มที่ที่ได้รับงานมา ไม่ต้องห่วงลูกรวงเก็บหมดชาติเก็บหมดเก็บหมดลูกรวงเก็บไม่มีเหลือเก็บหมดชาติ ไม่ได้เป็นนักการเมือง ไม่ได้เป็นผอ. ไม่ได้เป็นครูเป็นหมอ ไม่ได้เป็นตร ทบ ทอทรก็ไม่ได้เป็น เป็นแค่คนธรรมดา หาเช้ากินค่ำถึงตากแดดตากลม ตากฝนก็ไม่หวั่น ไม่ได้ลักขโมยใคร ไม่ได้คิดคดโกงใคร ไม่ได้ซื้อเสียงของใคร ไม่ได้ขอรับฉัน ไม่ได้เช้าชามเย็นชาม แล้วสวาปามจนร่ำรวยถึงหน้าตาไม่หล่อไม่สวย แต่ยืนยิ้มได้ไม่ต้องอายฟ้าดิน ชอบทำงานที่สูงสูง อยู่สูงก็ซอยลงมาเกี่ยวลงมาเกี่ยวลงมาหนักเหนื่อยไม่มีปัญหา สู้เต็มที่ใจเกินร้อยไม่ต้องพันรนา ทำหน้าที่ทำเต็มที่ที่ได้รับงานมา ไม่ต้องห่วงลูกรวงเก็บหมดชาติ เก็บหมดเก็บหมดลูกรวงไม่ต้องห่วงเก็บหมดชาติ ไม่ได้ลักขโมยใคร ไม่ได้คิดคดโกงใคร ไม่ได้ซื้อเสียงของใคร ไม่ได้ขอรับฉัน ไม่ได้เช้าชามเย็นชาม แล้วสวาปามจนร่ำรวยถึงหน้าตาไม่หล่อไม่สวยแต่ยืนยิ้มได้ไม่ต้องอายฟ้าดิน ชอบทำงานที่สูงสูง อยู่สูงก็ซอยลงมาเกี่ยวลงมาเกี่ยวลงมาหนักเหนื่อยไม่มีปัญหา สู้เต็มที่ใจเกินร้อยไม่ต้องพันรนา ทำหน้าที่ทำเต็มที่ที่ได้รับงานมา ไม่ต้องห่วงลูกหลวงเก็บ หมดชาติเก็บหมดเก็บหมดลูกหลวงไม่ต้องห่วงเก็บหมดชาติ แต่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  ครับ โอเคครับสวัสดีครับ